สวัสดีค่ะ สำหรับลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนา ลาวพัฒนารอบของวันศุกร์ที่ 18 นี้นะคะ ก็มันให้เป็น0เนาะ0 0กับ8อยู่นะคะเพื่อนๆ0กับ8ก็จะมี 01 07 09 84 83 82 62 46 และ 42 นะคะ ก็จะ 8 เนาะ โอเคค่ะสำหรับแนวทางของลาวพัฒนาในค่ำคืนนี้นะคะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าผิดถูกยังไงนะคะ ม่อนก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามาม่อนก็ขอฝากช่องของม่อนด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ